ยิงได้ไหมยิงได้ โอ้โห เฮ้ยแม่งมากันเยอะว่ะ เออขอสักตัวนึง มาขึ้นมา จะเอ๋ อาจ้า Jagdpanzer E หนึ่งร้อยจ้า ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ อี สี่ นะครับ อ่า ทีมเราก็จัดการเข้าไปนะครับ แน่จริงก็เข้ามา ไม่มีใครมาเลย เดี๋ยวจะต้องไปจัดการกับ พวกด้อมๆมองๆด้านล่างก่อน เดี๋ยวจะลงไป ไหนขอดูหน้าหน่อย โอ้โห โอ้โห ไอหนึ่งพันยี่สิบสี่นี่ไม่ใช่ยิงเข้านะครับ เราชนมันครับ เราหันหน้าหนีครับ ตัวเองไม่โดนยิงครับ แต่ว่า <laughs> รถ อี สี่ เข้าไปชน <laughs> ก็ ขอยิงหน่อย เออ แล้ว อะไรวะ มุมมันไม่ดีนะครับ มุมเราอยู่ข้างล่างแล้วเงยหน้า แล้วเขาก็เงยหน้าแล้ว แต่เดี๋ยว A เอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ บี เมื่อกี้นี้ไม่ได้โดนเรายิงนะครับ ดาเมจเป็นพันนี่โดนเราชนนะครับ เลือดเราลดไป เท่าไหร่ หกสิบแปด เลือดมันลดไป หนึ่งพันยี่สิบสี่ โอ้ อี ห้าสิบ ตายแน่ แต่แบทแชทไม่ ไม่แน่ใจนะว่าจะตายหรือเปล่า อ่า แล้วเราเจอใครครับ เจอท่านผู้มีเกียรติท่านนี้ครับ จะมารับของรางวัลนะครับ ที่เราจะมอบให้นะครับในคืนนี้ ไหนของรางวัล ของเราครับ หนึ่งหนึ่งสองสาม ครับ เลขท้ายสี่ตัวครับ ก็เอาไปเล่นกันได้นะครับ ก็ ถูกไม่ถูกก็อย่ามาโทษผมนะครับ ก็มีพวกด้อมๆมองๆครับ โอ้ รู้สึกคราวนี้จะไม่ใช่พวกด้อมๆมองๆครับ เสียงดังขนาดนี้ก็ต้องเป็น แบทแชท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ห้าสิบแปด นะครับ อาร์ทิเลอรี่ อยู่ไหนแล้วเนี่ย แล้ว อี ห้าสิบ ก็จะกักขังเราไว้แบบนี้นะครับ อืมเราก็ โอ้ย ปล่อยกูไปเถอะ ไอสัตว์ ทำไมไม่กดใช้ก็ไม่รู้ โง่สัสๆเลยนะครับ เฮ้ยแล้ว ไอ เอส แปด มันจะลงมานะ แบทชัด วิ่งหนีไปก่อนเถอะ เราก็ยังคลืบคลานไปอย่างช้าๆนะครับ เอ๊ะ ทำไรอะ โอ้ยรู้สึกจะไม่ใช่ ไอ เอส แปด นะ รู้สึกจะเป็น เอส พี จี นะ ตุบตับตุบตับเลย นะไอตัวบ๊อบมองด้อมด้อมมองมองอ่ะลงไปตรงนั้นละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลงไปตาม ยิงจังเลย โอ้โหเลือดเหลือห้าอุ้ยไม่เข้าอืม ไหนขอดูหน้าหน่อยดิ เข้ามาเลย โอ้ย โอเค แล้วเราจะเอาไงต่อดีครับ สัตว์ อาจจะเราก็คืบคลานไปอย่างช้าๆนะครับ ยิงกันแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับมีการเลื่อนรถไปนิดหน่อยนะครับของ Jagdpanzer E หนึ่งร้อย ฝ่ายตรงข้าม อ่ะเฮ้ยแล้วเหมือนจะมีคนสะกิด รู้สึกจะเป็นแบทแชทนะ เพราะว่ายิงต่อกันสองนัดเลย แล้วเราก็มายังตำแหน่งที่เราต้องการครับ ไอ เอส เจ็ด ก็ ประจำที่เหมือนกัน เรียกว่ากำลังเฮาดาวครับ รู้สึกตรงนี้จะปลอดภัยจากแบทแชทนะ มาเลย อืม คือแม่งสะใจจริงๆอ่ะเข้าใจไหม รู้สึกชอบรถถังกันเนี่ยเพิ่งซื้อมาได้แค่ สองวันเองครับ สดๆร้อนๆแล้วซื้อแล้วมันแบบเล่นแล้วสุขภาพจิตดีขึ้นอ่ะ อ่ะแล้ว ไอ เอส เจ็ด เราโดนไปแล้วครับ ยิงตรงนั้นไม่เข้ายิงตรงนี้ไม่เข้ายิงตรงไหนดีว่าถึงจะเข้าตรงนั้นมันเอียงไม่เอียงไม่เอาไม่ยิง เอามาด้อมๆมองๆนี่อืมเดี๋ยวเอา อี หนึ่งร้อยนี่ใกล้ตายเต็มทีแล้ว ไม่อ่ะไม่โดนเฉยเลย ยิงไปลงส่งครับอย่าไปซีเรียส อ่ะแล้ว อี สี่ นี่เลือดเหลือเท่านี้ได้ไงสองร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยไปทำอะไรมาครับ มามุดอยู่ตรงนี้นี่ สงสัยจะโดนแบทแชทข้างหลังหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปแอบอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ตรงนี้แหละโอ้โหเข้าด้วยหนึ่งหนึ่งหกเก้าอุ้ยอุ้ย ไม่มันมาแล้วระวัง What the fuck อี หนึ่งร้อย เอาเอาแล้ว โอ้โห โดนอะไร เอฟ วี สี่พันห้ายิงเข้าไปครับ เอฟ วี สี่พันห้านี่ปืนเดียวๆพอๆกับ เอฟ วี หนึ่งร้อยแปดสิบสามเลยนะครับก็คือ ร้อยเท่าไหร่ครับเอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้ายิงลูก H H H E S H นะครับ ก็จะหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะ และตอนนี้เราก็เข้ามาครับเราจะมาจัดการกับเพื่อนของเราครับ ยิงกูเลยยิงกูเลยอย่างนั้นก็ไม่รอดนะครับนะครับ โอ้ย อี หนึ่งร้อยตัวนี้นี่คง โอ้ตายแล้วล่ะมึง โดน ไอ เอส เจ็ด ของเรายิงเข้าไป เดินชมวิวริมทะเลสาบ ไม่ใช่ทะเลสาบดิเขาเรียกว่าฟยอร์ดฟยอร์ดนะครับชื่อแมปนะครับ สวัสดีครับ เฮียแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มึงเอ้ย อันนี้ก็ซ่อมไปแล้วด้วยดิ โอ้ช้าชิบหายเลยครับงานนี้ เฮ้ยดันหน่อยดิดันหน่อย อ่า สุดท้ายก็มาถึงแล้วครับ สุดท้ายก็เข้าเส้นชัยนะครับ เป็นทุกคนนะครับ ไม่มีใครไม่เป็นนะครับ เฮ้ย แม่งตายเลยเหรอวะ ไอ เอส แปด พันแปด เราเพิ่งมาถึงครับ ไหนขอพื้นที่หน่อยครับ ดูหน่อยมีอะไรกินบ้างอ่ะ รู้สึกว่า มันเอามาให้เรากินนี่แรงพอสมควรครับ แต่ว่าไม่เข้าครับ ทีห้าสิบสี่ อี หนึ่งครับ กำลังสงบสติอารมณ์ครับ เนื่องจากโดนอะไรไปสักอย่างนะครับ ไอ เอส สาม ท้าทายครับ ท้าทายปืน เป็น tier แปดครับ จะสู้กับ tier สิบ ดูครับว่าเขาจะสู้ยังไง ยิงไปแล้วหนึ่งนัด อุ้ย เฮ้ยมัน อี หนึ่งร้อยยิงไม่เข้าอ่ะ ระวังโดนนะมึง กูเนี่ยแหละต้องระวัง เฮ้ยแล้ว ท่าทางว่าจะหนาใช้ได้นะ ไอ เอส สาม เนี่ย มันน่าดันตูดไม่ให้ถอยนะ ถอยก่อน โอ้โห แล้ว ยิงไม่เข้าอ่ะ ยิง ไอ เอส สาม ไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย ไอ เอส สาม แม่งมีดีเว้ย เฮ้ย เกือบโดนหัวเพื่อนกูแล้ว แล้วยิง อี หนึ่งร้อย เข้านี่ เฮ้ยมันเป็นใครวะ มันชื่ออะไรนะ อยากรู้จักแล้วเนี่ย แม่งเก่ง ไม่เข้าครับ คิวนูบ Heavy Tank at เอ สาม พวกมึงเป็นนูบกันเหรอ ยิงไม่เข้าครับยิงเราไม่เข้าเรายิงเขาเข้านะ เลือดเหลือสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดต้องใช้ ใช้กระสุนธรรมดาก็ได้วะ ว่าไงเพื่อน รู้สึก ไอ เอส สาม เราจะโดนไปแล้วนัดหนึ่งนะ ดู Jagdpanzer E หนึ่งร้อยก็กล้ากลัวๆครับจะยิง ไอ เอส สาม ก็ กลัวเราจะยิงเราก็ กูต้องยิง ไอ เอส สาม สัตว์ฆ่าเพื่อนกู อี อุ้ย เลือดเหลือหกยังจะกล้าอีก เราจะทิ้งทีสามสิบครับเราจะทิ้งเพื่อนให้ตายคนเดียวครับคอยดูครับ ไปเลย นี่แน่ เลือดเหลือน้อยกันสองตัวเลยเราใช้ เอช อี ดีกว่า เอาชิบหายแล้วชิบหาย โอ้ยโอ้ย รู้สึกลงอย่างบอกไม่ถูก โอ้โหโดนทีเก้าสิบสองเข้าไป อีหนึ่งร้อย damage หก damage หก ขำว่ะ